ประวัติและตำนานของปราสาทหินเขาพระวิหาร ปราสาทหินเขาพระวิหารเป็นปราสาทหินตามแบบศาสนาฮินดูที่ตั้งอยู่บริเวณทิวเขาพนมดงรักค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 657 เมตร ที่ตั้งของศาสนสถานแห่งนี้รู้จักกันในนามของเขาพระวิหาร ปราสาทพระวิหารนั้นตั้งอยู่ในจังหวัดพระวิหารของประเทศกัมพูชา ซึ่งอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทย ซึ่งเคยเป็นทางขึ้นสู่ปราสาทที่สะดวกที่สุด ปราสาทพระวิหารมีสถาปัตยกรรมแบบเขมร สร้างตามแนวเหนือใต้ ซึ่งผิดแปลกไปจากปราสาทขอมส่วนใหญ่ ไทยและกัมพูชามีประวัติพิพาทเหนือตัวปราสาทเป็นเวลานานแล้ว ตั้งแต่ในปีพุทธศักราช 2505 ซึ่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศพิพากษาให้กัมพูชามีอธิปไตยเหนือปราสาท และวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกในประเทศกัมพูชาไปเรียบร้อย ปราสาทเขาพระวิหารมีชื่อเรียกกันอยู่2อย่างด้วยกันค่ะ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็เรียกกันว่าปราสาทหินเขาพระวิหารอย่างหนึ่งถูกต้องไหมคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เรียกตามศิลาจารึก ซึ่งถูกค้นพบในองค์ปรางในบริเวณของปูชนียสถานแห่งนี้ว่าพวาไล ส่วนประกอบทั้งตัวเขาพระวิหารและรอบๆบริเวณนั้นมีอยู่มากมายหลายชิ้นด้วยกันค่ะ และมีเกลื่อนกลาดอยู่หลายแห่งในบริเวณนั้น ซึ่งแต่ละชิ้นแต่ละแห่งล้วนจัดเป็นโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุที่มีค่าควรแก่การศึกษาเกี่ยวกับโบราณคดี และประวัติศาสตร์ของชนชาติขอม ที่ซึ่งสมัยหนึ่งนั้นเคยรุ่งเรืองอยู่ในอาณาจักรส่วนนี้ของโลกมาแล้ว ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยแบมจะไม่ขออธิบายให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้าง แต่ว่าแบมจะปักลิงก์ให้ทุกคนได้เข้าไปอ่านแทน ถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของโครงสร้างของปราสาทหินเขาพระวิหารแห่งนี้ ดังนั้นเนี่ยแบมจะข้ามไปที่หัวข้อถัดมาเลยนะคะ นั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของปราสาทหินเขาพระวิหาร ในทางประวัติศาสตร์จากเอกสารของกรมศิลปากรเนี่ยได้เล่าถึงกำเนิดเขาพระวิหารหรือพวาลัยไว้ว่าสร้างสำเร็จในรัชกาลของพระเจ้าสุริยวรมันที่1ค่ะ ซึ่งตามศักราชที่ปรากฏในจารึกกรอบประตูมหามณเฑียรชั้นที่4 ตกราวปีพุทธศักราช 1581 พระเจ้าสุริยวรมันที่1เขียนพระนามไว้ในศิลาจารึกว่าสุริยวัมเทวะ ซึ่งอาจจะใกล้กับที่เขียนตามสำเนียงไทยว่าสุริยพรหมเทพ กษัตริย์พระองค์นี้มีตำนานอ้างว่าเป็นราชนัดดาของพระยาชีวกะแห่งนครศรีธรรมราช ซึ่งยกกองทัพมาตีได้กรุงละโวหรือลพบุรีเมื่อพุทธศักราช 1446 อาจจะได้สืบสันตติวงศ์ครองกรุงละโวหรือเป็นรัชทายาทแล้วไปอภิเษกสมรสกับพระนางศรีวีรลักษมีมหาเทวี แล้วได้ครองประเทศกัมพูชาเมื่อราวพุทธศักราช 1545 ซึ่งตามจารึกกรอบประตูมหามณเฑียรชั้นที่ 4 ว่า พระองค์สืบราชสกุลมาแต่พระเจ้าศีลทรวัมเทวะ หรือศีลทรพรหมเทพ ปีพุทธศักราช 969 ถึง 993 ส่วนพระนางศรีวีรลักษมีมหาเทวีนั้นในว่าสืบราชสกุลมาตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่ 2 เป็นเชื้อสายราชวงศ์ไสเลนแห่งราชอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งปกครองดินแดนทั้งที่แถบแหลมมาลายูและประเทศชวา ยังช้าเลยเนี่ยตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 ค่ะ พระยาชีวกะแห่งนครศรีธรรมราชก็เป็นเชื้อสายราชวงศ์นี้เหมือนกัน พระเจ้าสุริยวรมันกับพระอัครมเหสีส่งสร้างปูชนียสถานเขาพระวิหารเพราะเหตุใด ข้อนี้มีเขาอยู่ในศิลาจารึกอักษรและภาษาสันสกฤต ซึ่งประดิษฐานอยู่ในคูหาปรางที่เขาพระวิหาร และที่ปราสาทหินตาแก้วเมืองเสียมราชค่ะ มีความว่า มีแม่เมืองผู้หนึ่งชื่อนางพินสวรรค์ครามวดี ปกครองบ้านเมืองแถบเขาพระวิหาร มีโอรส3องค์ธิดา4องค์ โอรสองค์หนึ่งชื่อวิษณุพลหรือรักษมีน ธิดาองค์หนึ่งชื่อปราณ พระเจ้าชัยวรมันที่สองได้ธิดาชื่อปราณเป็นอัครมเหสี เฉลิมพระนามใหม่ว่าพระนางกัมโพธลักษมี ส่วนวิษณุพลหรือรักษมีนได้เคยทำยุทธสงครามกับพระเจ้าชัยวรมันที่สอง เอกสารของกรมศิลปากรได้ให้ข้อพิเคราะห์เป็นเชิงสันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ตามเนื้อความนี้อาจพิเคราะห์เป็นสองสถานด้วยกันค่ะ คือสถานหนึ่งเนี่ยพระเจ้าชัยวรมันที่สองจากอาณาจักรศรีวิชัยมาครองดินแดนประเทศกัมพูชา แล้วยกกองทัพไปรุกรานแว่นแคว้นของแม่เมืองพินสวรรค์ครามวดี วิษณุพลหรือรักษมีนได้ออกสู้รบ ผลที่สุดก็เป็นไมตรีต่อกัน พระเจ้าชัยวรมันที่สองจึงได้อภิเษกสมรสกับพระนางกัมโพธลักษมีก็ได้ ส่วนอีกสถานหนึ่ง พระเจ้าชัยวรมันที่สองทรงได้ปกครองแว่นแคว้นของแม่เมืองพินสวรรค์ครามวดี โดยการอภิเษกสมรสกับพระนางกัมโพธลักษมีก่อนแล้ว วิษณุพลจึงทำการรัฐประหารเพื่อช่วงชิงความเป็นใหญ่ก็ได้ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยในจารึกหลักนี้กล่าวถึงชื่อภวาลัยว่าเป็นสถานที่สักการะบูชาของพระเจ้าแผ่นดินไว้ด้วยค่ะ แสดงว่าปูชนียสถานแห่งนี้มีมาแล้วอย่างช้าในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่2พระเจ้าสุริยพรหมเทพหรือสุริยวรมันที่1กับพระอัครมเหสีวีรรักษมีมหาเทวีก็เป็นเชื้อสายของราชวงศ์เดียวกับพระเจ้าชัยวรมันที่2ด้วยเหตุนี้เนี่ยพระองค์จึงได้ทรงสร้างขยายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครั้งราชบรรพบุรุษให้กว้างขวางใหญ่โตขึ้นแล้วจารึกเหล่าบุรพประวัติไว้ทั้งที่ปราสาทเขาพระวิหารและปราสาทตาแก้วซึ่งพระองค์ทรงสร้างขึ้นไว้เหมือนกัน ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงผู้หนึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงนักโบราณคดีคือศาสตราจารย์ยอสเซเดได้ให้ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับประวัติเขาพระวิหารไว้ว่าปราสาทหินพระวิหารแห่งนี้ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่ากษัตริย์ขอมซึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าสุริยวรมันบรมนิวานบทเป็นผู้ทรงก่อสร้างเมื่อกลางศตวรรษที่10แห่งมหาศักราชหรือในปลายพุทธศตวรรษที่16ในปีพุทธศักราช 1571 โดยใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 11 ปีก็ยังไม่เสร็จบริบูรณ์เนื่องจากสิ้นรัชกาลของพระองค์เสียก่อน ฉะนั้นปราสาทหินเขาพระวิหารแห่งนี้จึงมีการก่อสร้างค้างอยู่แทบทั้งหมด จุดประสงค์ของการก่อสร้างปราสาทหินเขาพระวิหารแห่งนี้เนี่ยเท่าที่ถือกันเป็นที่ยุติแล้วก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่1ทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ทำพิธีสักการะบูชาเทพเจ้าตามคตินิยมทางศาสนาพราหมณ์ค่ะ ซึ่งในสมัยที่กล่าวเนี่ยแม้ดินแดนแห่งนี้จะนับถือศาสนาพุทธแล้วก็ตามแต่ศาสนาพราหมณ์ซึ่งมาจากอินเดียภาคใต้ก็ได้รับการเผยแพร่เข้ามาทางสุมาตรา ชวา และภาคใต้ของแหลมทองซึ่งมีทั้งไทยและกัมพูชารวมอยู่ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาณาจักรกัมพูชาในสมัยดังกล่าว ผู้ปกครองประเทศนั้นเคยมีเชื้อสายทางอินเดียและนับถือศาสนาพราหมณ์ด้วยเทวสถานทางศาสนาพราหมณ์จึงมีอยู่มากมาย ปูชนียสถานโบราณต่างๆทางศาสนามักมีประวัติทำนองเดียวกันอยู่อย่างหนึ่งคือประวัติทางนิยายค่ะหรือเกร็ดนอกเกี่ยวกับนิทานแม้เขาพระวิหารนี้ก็เช่นเดียวกัน ผู้นำนิยายประวัติเขาพระวิหารมาเล่าไว้นี้คือเมอร์ซิเออร์ ปามังติเอแห่งมหาวิทยาลัยฝรั่งเศสซึ่งเป็นนักสถาปัตย์คนสำคัญผู้หนึ่งและแม้จะไม่ใช่นักโบราณคดีแต่ก็ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้มากผู้หนึ่งเช่นกันค่ะ ชาวฝรั่งเศสผู้นี้ได้เขียนเล่าถึงนิยายเขาพระวิหารที่พอจะสรุปได้ใจความว่า ในการครั้งหนึ่งได้มีกษัตริย์ขอมพระองค์หนึ่งเป็นผู้มีพระทัยโหดเหี้ยมและดุร้ายมาก ได้ทรงรับสั่งให้ประหารชีวิตผู้ที่พระองค์ทรงหวาดระแวงว่าจะเป็นภัยต่อราชบัลลังก์เสียมากต่อมาก แม้กระทั่งทารกของชนชั้นราชวงศ์และบุคคลสำคัญก็รับสั่งให้ประหารเสียสิ้น ในการต่อมามีสตรีผู้สูงศักดิ์ผู้หนึ่งได้ประสูติพระโอรสมีลักษณะเป็นผู้มีบุญ ผู้ที่เป็นศัตรูกับกษัตริย์ของพระองค์นั้นได้เห็นเช่นนั้น จึงลักลอบนำเด็กที่เพิ่งประสูติออกมานั้นหนีไปอยู่ในป่า แล้วนำไปฝากไว้กับนายพรานป่า เมื่อเด็กเติบโตขึ้นนายพรานป่าผู้รับเลี้ยงเกรงจะไม่ปลอดภัย จึงพาหนีไปทางทิศตะวันออกของนครธม แล้วไปพำนักอยู่บนยอดเขาสูงแห่งหนึ่ง สมัยต่อมาเมื่อกษัตริย์ของพระองค์นั้นถูกล้มล้างราชบัลลังก์ลง ผู้ก่อการครั้งนั้นจึงเที่ยวสอหาเด็กผู้เป็นโอรสของสตรีผู้สูงศักดิ์ดังกล่าวจนพบ แล้วได้อัญเชิญกลับไปยังนครธม และได้อัญเชิญขึ้นเสวยราชสมบัติสืบต่อไป ในสมัยต่อมากษัตริย์พระองค์นี้ได้ทรงรำลึกถึงยอดเขาสูงที่เคยเสด็จพำนักลี้ราชภัย จึงพร้อมด้วยอำมาตย์ราชครูปุโรหิต เสด็จไปสร้างปราสาทหินไว้บนยอดภูเขาสูงชัน เพื่อเป็นอนุสรณ์และเพื่อถวายเป็นเทวตาพลีแก่เทพเจ้าบนภูเขา แล้วได้ทรงพระราชทานนามปราสาทหินแห่งนี้ว่าวิหารสวรรค์ แล้วก็เลยสันนิษฐานกันว่าวิหารสวรรค์ดังกล่าวนี้น่าจะได้แก่ปราสาทหินเขาพระวิหารในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะ สำหรับปราสาทหินเขาพระวิหารในตอนที่1นี้แบมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ